ผ้าเหลืองเปื้อนโคลน ณ วัดป่าร่มรื่น หลวงพี่อาจิน เป็นที่รักและศรัทธาของชาวบ้านทุกคน ท่านมีรอยยิ้มเมตตา และคำสอนที่อ่อนโยนเสมอ ชาวบ้านต่างนำของมาถวายไม่ขาดสาย โดยเชื่อในความดีงามของท่าน เจริญพรนะโยมความดีจะคุ้มครองโยมเอง ท่านกล่าวพร้อมรอยยิ้ม เณรอานนท์สามเณรน้อยที่เพิ่งบวชใหม่ เฝ้ามองหลวงพี่อาจินด้วยความเลื่อมใส เณรน้อยขยันหมั่นเพียรกวาดลานวัด และท่องบทสวดมนต์ทุกวัน โดยมีภาพของหลวงพี่อาจินเป็นแบบอย่างในใจ เณรน้อยหวังว่าวันหนึ่งตนจะเป็นพระที่ดีได้เช่นนั้น คืนหนึ่ง เณรอานนท์ปวดท้องจึงเดินไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างทางผ่านกุฏิของหลวงพี่อาจิน ได้ยินเสียงท่านพึมพำด้วยความตื่นเต้น อีกนิดเดียว เอาอีก แสงสว่างจากหน้าจอโทรศัพท์ลอดผ่านช่องหน้าต่าง เผยให้เห็นใบหน้าของหลวงพี่ที่เคร่งเครียด ไม่เหมือนที่เคยเห็น วันรุ่งขึ้น ขณะช่วยหลวงพี่อาจิน นับเงินบริจาคในตู้ เณรอานนท์สังเกตเห็นท่านแอบหยิบธนบัตรปึกหนึ่งซ่อนไว้ในอังสอย่างรวดเร็ว เมื่อเณรถามหลวงพี่อาจินก็ยิ้มแล้วตอบว่า เงินส่วนนี้จะเอาไปซื้อยาให้โยมที่ป่วยนะเณร แต่แววตาของท่านดูวอกแวกหลายเดือนผ่านไป หลังคาวิหารที่เคยรั่วก็ยังไม่ได้รับการซ่อมแซม เมื่อชาวบ้านถามถึงเงินบริจาคหลวงพี่อาจินก็ถอนหายใจ และกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย อาตมาหาช่างฝีมือดีไม่ได้เลยโยม เงินทุกบาททุกสตางค์ยังอยู่ครบ รอเวลาที่เหมาะสม วันหนึ่ง มีชายในเครื่องแบบทหารมาที่วัด เขาเดินตรงมาถามเณรอานนท์พร้อมกับเปิดรูปในโทรศัพท์ให้ดู เณรเคยเห็นคนในรูปนี้ไหม เขาชื่อ คมสันหนีทหารมาหลายปีแล้ว เณรอานนท์ตกใจ เพราะใบหน้าในรูปนั้นคือหลวงพี่อาจินตอนที่ยังเป็นหนุ่ม เณรอานนท์สับสนวุ่นวายใจอย่างหนัก ภาพหลวงพี่ผู้เมตตา กับเรื่องราวที่ได้ยินตีกันในหัว เณรน้อย นั่งสมาธิใต้ต้นโพ พยายามหาความสงบ แต่คำถามมากมายยังคงผุดขึ้นมาไม่หยุดหย่อน ความจริงคืออะไรกันแน่ ข่าวแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านต่างตกใจ และเสียใจอย่างสุดซึ้ง ความศรัทธาที่เคยมีพังทลายลงคมสันต้องสึกจากความเป็นพระและถูกควบคุมตัวไปตามกฎหมาย เขาเดินจากวัดไปในชุดฆราวาสโดยไม่มีใครมาส่ง เณรอานนท์ยังคงกวาดลานวัดเช่นเคย แต่ตอนนี้เณรน้อยเข้าใจแล้วว่าผ้าเหลืองที่ครองกายนั้นศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่สามารถซ่อนจิตใจที่สกปรกได้ ความดีที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำพูด หรือภาพลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่การกระทำที่บริสุทธิ์และจริงใจ